ผู้คนก็เริ่มมาแล้วค่ะพี่น้อง เอฟซี ก็มาแล้ว นี่พระเอกวัดศิวดลมาแล้วค่ะ วัดศิวดล นี่พระเอกวัดดี อ้าว สวัสดีค่ะ นี่ไงนั่งอยู่นี่ เอาหน้าเลยนั่นน่ะถ้าไม่หน้าไม่ได้ หน้าเลย นี่ตรงหน้าครูลีนี่ อีกแล้วนี่ JO1 มาอีกคนนึงนะคะ โอ้สุดยอด แม่ฮักมาก เอานั่นแหละเอาตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ เอาตรงนั้นเอาตรงนั้น นี่เป็นบรรยากาศ มาแล้วเลิกแล้ว เอา ตัวนี้ของเขา ตัวนี้ของเขา ของบ่าวภูไทยของภูลี
นี่นะ
ของครูลี
เอา
นั่งใกล้เขาเพื่อหลบมุมไง พอทำไมไม่เอาแมสออกอ่ะ
นี่ก็อยากเบิ่งแมสอีก
โอ้ยก็ไม่เห็นหน้านี่บอกแนะนำหน่อย JO1 มาอีกคนแล้
โอ้ยเนาะ
วนึกว่าหายไปไหนแล้วไม่เห็นหน้าเห็นหนวดแล้ว
ไม่ได้ไปใส่หรอกมันติดธุระ
โอ้ยเนาะ ติดธุระป้าปังหลายโพด
เออธุระหลาย
สุดยอดเลย นั่น
ไหนนางเอก ไหน
นู่นข้างหน้าตรงเก้าอี้ที่ก็จองไว้น่ะไปนั่งนู่นหน้าเลย
มีขาบ่ ผมหลงเอาขาอะไรมาลืม
ไม่มีขามันจะนั่งได้บ่ครูลียังต้องใช้ขาเลย
ใครมีขา
เอาเลื่อนเสื่อมาอีกก็ได้เลื่อนลงมาอีกนิดนึง
บ่ของเขา
ไม่ก็เลื่อนของเขามาเราก็ลงมาได้
ไม่มีขานี่
นี่บรรยากาศก็เป็นประมาณนี้นะคะกำลังลองแสงสีเสียงอยู่นะคะ
อืม
สุดยอดสุดยอด บอพูดของเพื่อนอยู่พุ่นแต่เพื่อนจะมานั่งตรงนี้ ของเพื่อนอยู่นู่นคนละมุม ฝน ยายติ๋ม ฝนลงเม็ด ฝนลง ไปเอาร่มไปเอามาแล้วของคุรีมาแล้ว นี่ไงคุรีมากองไว้ด้วยกันแล้ว
จะขยับไปอีกอย่าง
บอสิยะขยับถอยลงมานิดนึง
อืม
มันจะได้จอดกัน
เออมากว่ะ
10 เมตรหรือเปล่า เออ
เอ้า
จะมีมาอีกหรือกำลังมาอยู่ ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว เนี่ยลงเม็ดแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อคำมอด สาวน้อยลำเพลินโชว์ สุดยอดเลยนะคะตอนนี้ก็ชีวิตของพ่อคำมอดแล้วก็ มีทุกคนนะฮะ ฝนลงเม็ดแล้วฝนลงเม็ดแล้วเฮ้ยพี่น้องเอ้ย
Check 1 2 2 check 1 2 check check 1 2.
มันจะได้หนีขึ้นไปอยู่บนปูนเหรอได้บาทนี่ถ้าฝนมา เนาะยายเนาะ โว้ยอย่าตกถอบผู้ขาขอเถอะ ขอหนึ่งวันขอหนึ่งวันพรุ่งนี้ค่อยไปตก ขอเจ้าที่บอกหน่อยคุณยาย ผู้อายุหลายก็มูบอกก็ผู้อายุ หน่อย
Check 1 2 2 check 1 2 2 check check 1 2.
คุณยายเรา มานำหลาน เรา เอฟซี สุดยอด แจกแสงพี่น้อง
เช็ค เช็คทดสอบ3 4 เช็ค one เช็ค ไม่ปอมแปมเช็คทดสอบ3 4 เช็ค one เช็ค
ข่อยยังจำมือที่ข่อยเปียกที่ นี่ก็สายไฟ โอเค9 โมงเช้านะคะ
9 โมงเช้า
9 โมงเช้าสาวน้อยลำเพลินโชว์อนุญาตให้ลงได้ยังไม่ลงก่อน JO1 JO2 ลูกน้องเพิ่นนะ ไปถามตอนไหนล่ะ
กี้นี้บอสโจบอก
แกอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงแกอยู่นี่ไงแกจุดธูปอยู่นี่
บอก ว่าหนังแกว่าเจ้าที่เจ้าทางแล้ว
แกบอกให้ลง 9 โมง 9 โมง
แกว่าเจ้าที่เจ้าทางเราขอเทวดามือหนึ่งเด้อมืออื่นตกเบิดมือก็ได้ค่ะมืออื่นตกเบิดมือก็ได้
9 โมง
<laughs> สิได้นอนม่วนๆ <laughs> มื้อนี้ขอเถอะขอเทวดานะคะลุงกินน้ำก็ขึ้นแล้วนะคะขอแล้วขอเด้อขอเด้อขอเด้อ มากันหลายๆอย่ามาสกัดกันดาวรุ่งพุ่งแรงเด้อค่ะพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจมาไม่ได้ก็เข้ากลุ่มปิด129 บาทนะคะ มาได้ก็มาเต้นหน้าห้านเว้นให้อยู่นะคะช่วงไหนเต้นได้ออกไปเต้นเลยจะได้ไม่ง่วงนอนนะคะ ผู้ใดอยู่ได้ก็อยู่ไปอยู่หัดแจงเวลาเอาสู้เอานะคะทุกคนก็ต้องสู้นะคะ พ่อบอสโจบอกเจ้าที่เจ้าทางแล้วนะคะ สวยๆ สุดยอดนะคะ ขอบคุณพี่น้องเด้อเอาละค่ะคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะคะกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ